จะตามสั่งหรืออาหารจานเดียวร้านนี้มีเมนูเป็นร้อย แถมไฮไลท์ยังมีข้าวผัดนานาชาติไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดแคลิฟอร์เนียเวียดนามอินโดหรือของไทยครบ จะสั่งไปกินที่บ้านหรือมากินที่ร้านมาที่เดียวจบครบทุกเมนูครัวเอมโอชลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ นี่ครับเจ้าของร้านครัวเอมโอชนะครับพี่บัวขาวชื่อเหมือนนักมวยเลยสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอ้โหร้านนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชมเมนูเยอะมากมีเป็นร้อย
ใช่ค่ะ
นี่เห็นบอกว่าตัดไปแล้วเหรอ
ตัดไปเยอะเลยค่ะ
ตัดไปเยอะแล้วนะคุณผู้ชมยังมีเป็นร้อยเลยมาที่นี่ต้องสั่งอะไรครับ
เอ่อ ตอนนี้จะขายดีนะคะ จะเป็นฉู่ฉี่ปลาราดพริก
อืม
แล้วก็ฉู่ฉี่ไก่กรอบ
ครับ
สามชั้นผัดพริกเกลือค่ะแล้วก็ข้าวผัดนานาชาตินี่ของเราจะขายดีมากค่ะ
อืม อืมคุณผู้ชมมีหมดนะข้าวคลุกกะปิสตอพริกแกงหมูราดข้าวข้าวผัดน้ำพริกตาแดงอะไรนู่นนี่แต่ไฮไลท์ที่ผมเห็นป้ายแล้วผมแบบสะดุดมากเลยร้านนี้มีข้าวผัดนานาชาติด้วยมีชาติไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นอเมริกัน แคลิฟอร์เนีย เวียดนาม อินโด เกาหลีค่ะ ญี่ปุ่นก็มีค่ะ
โอ้โหครบเลยนะ
ค่ะ
มาชิมได้แล้วมีข้าวผัดนานาชาติด้วยกับข้าวก็มีเป็นร้อยอย่างราคาก็กันเองปกติใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นประมาณห้าสิบบาทเอง
ใช่ค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะ
โอ้โหเนี่ยวันนี้จะให้เลือกหนึ่งเมนูมาเปิดสูตรนี่เลือกไม่ถูกเลยนะครับเมนูอะไรดีฮะ
ของ เอ่อ วันนี้เอาง่ายๆเลยนะคะ เป็นปลาฉู่ฉี่ปลานะคะ
อ่าคุณผู้ชมส่วนข้าวผัดนี่คุณผู้ชมแวะมาชิมเองนะมีข้าวผัดนานาชาติเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปดูนะครับวันนี้เปิดสูตรชูชีปลาครับ
วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ ตั้งกระทะนำพริกแกงผัดกับกะทิและนมสดให้แตกมัน จากนั้นใส่ใบมะกรูดซอย แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาล และที่ขาดไม่ได้เลยคือผงปรุงรส รสหนึ่ง รสหมู เพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศ จากธรรมชาติ ทำให้รสชาติกลมกล่อม แล้วก็ผัดให้เข้ากัน นำไปราดลงบนปลาทับทิมที่ทอดไว้ เพียงเท่านี้ก็อร่อยเด็ด ใครกินก็ติดใจ
ร้านนี้แนะนำเลยนะครับราคาเป็นกันเองเมนูก็เยอะมากพี่บัวขาวนี่คิดเมนูไว้เต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมลองแวะมาชิมดูร้านอยู่ไหนครับ
เอ่อ อยู่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แยก สิบ ค่ะ
ไปกี่โมงครับ
เปิด สิบโมงถึง สองทุ่มค่ะ หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อ่าชื่อครัวเอมโอชนะคุณผู้ชมแวะมาได้นะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขา
ค่ะ
กูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าและก็ตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทุกจังหวัดเลยนะครับขอมอบให้ทางร้านไปใช้หนึ่งชุดนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง